ยินดีต้อนรับสู่ Hello Beauty Award ครั้งที่ เจ็ด
ปีนี้กลับกลายเป็นว่าคนต้องการเก็บ Baby Fat ไว้ แล้วให้หน้ารัดติ้วขึ้นมา ก็จะเป็นเครื่องมือที่จะออกมาในเทรนด์ที่ไม่ลงไปลึกมาก อยู่ในชั้นที่อยู่บนขึ้นมาแล้วมีพลังงานสูงมากๆ โดยที่ไม่เกิดการไหม้ ไม่เกิดการทำลาย ให้เกิดการเห็นรอยแดง สามารถเข้าสังคมได้
สำหรับเอ่อเรื่องของการฉีดต่างๆนะคะ จะเห็นว่าปีนี้ก็มียาฉีดอะไรใหม่ๆออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆในฐานะที่เป็นแพทย์ผู้ให้บริการและก็ผู้บริโภคเลยนะคะ ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะคะ มีอย.แล้วก็ต้องคำนึงถึงเอ่อผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
วันนี้รู้สึกยินดีค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ทางโรงพยาบาล Masterpiece ได้รางวัลปีนี้นะคะ แต่เราต้องบอกก่อนค่ะว่านอกเหนือจากในเรื่องของการทำศัลยกรรมเนี่ยความเป็น Specialty Hospital ของ Masterpiece เนี่ยค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่เข้มแข็ง แล้วก็ถ้าเกิดคุณเนี่ยเดินเข้ามาแล้วอยากสวยในรูปแบบที่เป็นคุณหัวจรดเท้าเนี่ยเราสามารถทำได้หมดภายใต้คอนเซปต์ของ Be a Better You ค่ะ
มีความรู้สึกดีใจนะคะที่เราได้รับรางวัลในปีนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะคะของทีมงานนะคะไม่ใช่เฉพาะตัวของไหมกับพี่แบงค์เองนะคะแต่ว่าเป็นของทุกๆคนนะคะในบริษัทนะคะรวมไปถึงนะคะเป็นรางวัลแล้วก็ความภาคภูมิใจของสำหรับลูกค้าด้วยค่ะ
วันนี้นะครับทาง Brother Global เองเนี่ยนะครับเราไม่เคยบอกว่าเราเป็นโรงงานที่ดีที่สุดนะครับแต่เรานำเสนอความแตกต่างเพราะความแตกต่างในวันนี้นะครับจะนำมาซึ่งโอกาสและความสำเร็จของลูกค้าของเราทุกท่านในอนาคตครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคนไข้ทุกคนแล้วก็ทางนิตยสาร Hello ด้วยนะครับที่ทำให้ The Clinic ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับรางวัลในเรื่องของการกำจัดขนนะครับซึ่ง The Clinic เราเนี่ยใช้เครื่องเลเซอร์กำจัดขนจากสหรัฐอเมริกานะครับชื่อว่า Gentle Yak นะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมีความปลอดภัยสูง แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับทำให้คนไข้เนี่ยมีการบอกต่ออย่างเรื่อยๆนะครับเป็นที่มาที่ทำให้เราได้รับรางวัลในวันนี้ครับ
ก่อนอื่นเลยยินดีมาก ๆ เลยนะครับ ที่อิงกุได้รับรางวัล Hello Beauty Award เป็นปีที่ สอง เลยนะครับ แล้วปีนี้เนี่ยเรามาในตัว Green Tea Moisturizing Cream ของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยอิงภูมิใจมาก ๆ เลยว่าเราชูสารสกัดคนไทย ชูงานวิจัยของคนไทยนะครับ ก็เลยคิดว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยหลงรักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะครับ
ทางโรงพยาบาล ไอ ดี แอล นะครับได้รับรางวัล Most Trust Plastic Surgery Hospital ก็คือเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางนะครับ ก็ดีใจนะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้นะครับ
วันนี้นะคะมางาน Hello Beauty Awards นะคะ ก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ มีทำถุงหอมนะคะ หอมสดชื่นมาก แล้วก็นอกเหนือจาก Product ที่ได้กลับไป try ที่บ้านนะคะ วันนี้ก็ยังมี Product อื่นๆ อีกเยอะแยะเลยที่ได้มาลองเพิ่มเติมแล้วก็ถูกใจ
วันนี้ Hello Beauty Awards นะคะ มีกิจกรรมหลากหลายมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนเข้างานเนี่ยก็คือจะมีลองผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ นะคะ แบบแบรนด์ดัง ๆ ดี ๆ เยอะเลยค่ะ